แวมไพร์โปรเจกต์ขอเสนออีกรอบหนึ่งนะ คนต่อไป เฮ้ยกูบอกว่าคนต่อไป เมื่อ Google ยังเป็นคนอยู่ล่ะ
วัดแปลว่าอะไร
โอเคโอเค
ครีมชีสคือชีส
เฮ้ยมึงอยากรู้จริงๆอะ
กูไม่รู้แต่ตอนนี้กูเงียนวะ
โอเคไม่ต้องบอกก็ได้กูไม่อยากรู้หรอกนะ
จะบอกพ่อแม่ยังไงดี
เชียร์แล้วไงบอกกูหน่อยดิลูกมึงอะท้อง เจนนิเฟอร์กูช็อกวิธีการเฮ็ดโรตีแขกทำโรตีไม่เป็นนะครับคุณ
ออกเสียงคำว่าเย็ดยังไง
ถ้ามึงทำไม่เป็นคนอื่นทำเป็นมึงก็ไป
ฮะอกฟิตลูฟูงั้นน่ะ
เดี๋ยวเรื่องโรตียังไม่เสร็จ
ภายใน10 นาทีเนี่ยนะ
โอ้ขอโทษค่ะ
จะเอาไม่เข้ามาวันนี้เป็นวันตายของพ่อคนข้างบ้านนะก็เลยต้องแต่งแบบว่าให้มันแบบว่าแทบช็อกอย่างเงี้ยเพื่อฉลองอะ
ทำไมตดถึงเหม็นน่ะ
ตั้งแต่กูเป็น Google มาเนี่ยนะแม่งไม่เคยมีใครถามแบบนี้เลยแต่ว่ากูหาได้แน่นอนเลยนี่
อยากดูหนังเกาหลีอ่ะ
การขับรถไปซื้อของโดยที่รถไม่มีล้อ โอเคเลยนะแว่น <laughs> search หาแว่นที่มันไม่มีขาด้วยแว่น Google ของมึงอะ <laughs>
ตอนนี้อยากดูโดจินไทยแล้วอ่ะ
จะเอามังงะหรือเฮนไตเดียแป๊บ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 มึงเลิกก็วางค้างสักทีดิแป๊บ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 
วัดครีมชีส
มึงอะผิดไอ้สัตว์เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็มาดูคำตอบกันเลยว่าจะเป็นไอ้เย็ดเคหรือจะเป็นไอ้เฟสเฟ่ไอ้เย็ดเคอะแน่นอนอยู่แล้วไอ้
เฮ้ย
กลับถึงบ้านจับคุณทองแม่ง
ภาพนูดสูง
โอ้ช็อก
อ๋อขอโทษค่ะภาพนูนสูง
อ๋อยเล่นสกูแทบช็อกเลยนะมึง อ่ะนี่
โอ้
เฮ้ยมึงอะอย่าเสือกงานกูได้ไหม
ควายเอ๋ย
วิธีทำให้ผัวกลับมารักอ่ะมีไหม
หน้าอย่างมึงอะเคยลองยาไหมล่ะไอ้ตุ๊ด
ทำไมตดฉันถึงเหม็นน่ะ
นม
มึงหมายถึงนมกล่องสินะ
นมจากเต้าแม่งอะ
พ่อมึงตายสัตว์ยังไม่จบหรอกนะ
เปิดมาใช้บิงสิครับมาสิมีทุกอย่างในนี้เลยนะจะบอกให้
เดี๋ยวก็คงมีคนมา